ก็ต้องขอบคุณท่านคณะผู้พิพากษา ศาลอาญารัชดานะครับ ที่ให้ความเป็นธรรมกับผม ตลอดเวลาหลายปี นะครับที่ผมต่อสู้เรื่องหน้ากากอนามัย กับ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับพวกนะครับนะ ทั้งอธิบดีกรมการค้าภายในก็ดี ทั้งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ดีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะก็ดี เราต่อสู้เรื่องหน้ากากอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่าการบริหารจัดการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นการบริหารจัดการที่ล้มเหลว เอื้อประโยชน์ให้กับ นะครับคนที่เกี่ยวข้องกับหน้ากากอนามัย ทำให้ประชาชนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ <coughs> ไม่มีหน้ากากอนามัย มาใช้ ในการป้องกันโรคโควิด -19 ทำให้ราคาอยู่ในท้องตลาดมืด ในราคา10กว่าบาทขึ้นไป ไม่สามารถซื้อขายได้ในราคา2.50 บาท ที่กรมการค้าภายใน หรือคณะกรรมการควบคุมราคาหรือที่เขาเรียกว่ากลอ.ในการบริหารจัดการของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ กำหนดราคากลางไว้2.50 บาท การออกกฎหมายในการเอื้อประโยชน์ ให้กับพรรคพวกของตัวเอง นะครับ ตามคำพิพากษาวันนี้นะครับนะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังด้วยว่า ศาลมีคำพิพากษาอย่างไร แล้วก็อยากจะบอกเทคนิคให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ การต่อสู้กับนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรี หรือสสสวนะครับ ทุกคนคือบุคคลสาธารณะ ที่ประชาชนอย่างพวกเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ติชมด้วยความสุจริตและความเป็นธรรมโดยไม่ได้มีการใส่ร้ายใส่ความ ให้กับนักการเมือง ใดๆทั้งสิ้น นะครับพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าจะเป็นความผิดนะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องของการใส่ร้ายใส่ความแล้วก็ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจ นะครับ ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่มีโควิด -19 ครั้งแรกนะครับนะ กับประเทศไทย เราได้มีการออกมาต่อสู้ แล้วก็เรื่องหน้ากากอนามัยนะครับกับพรรคประชาธิปัตย์ มาอย่างยาวนาน จนกระทั่งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ก็ไปรวมกับพวก ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในที่ฟ้องผมที่ศาลสงขลา คุณมาริกาบุญมีตระกูลก็ไปฟ้องผมที่ศาลอาญารัชดาโดยผ่านพนักงานสอบสวนสน.พญาไทซึ่งเขาเรียกว่า คุณสั่งมานะครับ รวมทั้งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ฟ้องผมที่ศาลอาญารัชดา คุณมาริกาเรียกค่าเสียหายผมมารู้สึกจะ20 ล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดนะในการเรียกค่าเสียหาย ซึ่งจะขึ้นศาลกันอีกเดือนหน้ารู้สึกจะเป็นปลายเดือน ทางอธิบดีกรมการค้าภายใน ก็จะขึ้นศาลกันเดือนพฤษภาคมที่ศาลสงขลา พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หน้ากากอนามัย มันคือความล้มเหลวของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์ ที่ไม่สามารถบริหารจัดการหน้ากากอนามัย ให้เพียงพอต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทำให้พี่น้องประชาชนต้องเสียชีวิตนะครับ พอสมควร นะ เนื่องจากไม่มีหน้ากากอนามัย แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ก็ขึ้นราคาหน้ากากอนามัยก็ขึ้นราคาชิ้นละมากกว่า10 บาทที่อยู่ในตลาดมืดโดยไม่มีขายตามร้านขายยาหรือท้องตลาดทั่วไปแต่ไปอยู่ในมือพ่อค้า นะครับออนไลน์ในตลาดมืดนะครับซึ่ง ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าทำให้พี่น้องประชาชนอย่างพวกเรา นะครับไม่มีหน้ากากอนามัยใช้ นี่คือการบริหารจัดการที่ ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า เราผ่านวิกฤตของเรื่องหน้ากากอนามัยในสถานการณ์โควิดเบื้องต้น โดยบริหารจัดการของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ แล้วเราจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นรัฐบาลอีกหรือไม่พี่น้องประชาชนลองคิดกันดูเราอย่าลืมเรื่องพวกเราที่เราผ่านความเจ็บปวดของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในการบริหารจัดการในสมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็อธิบดีกรมการค้าภายในซึ่งเป็นลูกหม้อของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ความยุติธรรมในการต่อสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมในการกล่าวหาผมต่อศาลนะครับฟ้องศาลผมนะครับนะแล้วก็ตั้งใจจะเอาผมเนี่ยติดคุกติดตารางนะครับก็ลองคิดดูสิครับว่าถ้าโทษหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา5 กรรมเนี่ยกรรมละ2 ปีก็10 ปีพี่น้องประชาชนแล้วก็ค่าปรับ1 ล้านบาทถ้าเต็มจำนวนนะครับ นะพรบคอมพิวเตอร์โทษจำคุก5 ปี5 กรรมก็25 ปีปรับอีก 500,000 บาทเพราะกรรมละ 100,000 ลองคูณกันไปดูบวกกันดู25บวก10ก็เท่ากับผม35 ปีตั้งใจจะเอาผมที่ทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองมาอย่างยาวนานมากกว่า10 ปีแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้กับเรื่อง ความไม่ถูกต้องของการบริหารจัดการของ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์กับพวก ตั้งใจจะผมไปติดคุกติดตารางถึง35 ปีแล้วก็ปรับผม 1,500,000 บาท นี่คือความอำมหิตความโหดเหี้ยม ในการที่จะเอาผมไปติดคุกติดตาราง ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย นะครับคุณจุรินทร์สามารถชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนได้นะครับอะไรที่ผมเนี่ยร้องขอให้ตรวจสอบซึ่งคุณจุรินทร์ก็สามารถชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนผ่านนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีหรือในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ดีหรือจะให้อธิบดีกรมการค้าภายในนะครับที่กระทรวงพาณิชย์หรือโฆษกของกระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวความเป็นมาของเรื่องราวทั้งหมดได้ แต่ท่านกลับมาฟ้องผมนะครับเพื่อต้องการเอาผมไปติดคุกติดตาราง ต่อมาอธิบดีกรมการค้าภายในก็ไปฟ้องผมอีกที่ศาลสงขลา ก็เหมือนกัน จำนวน5กรัม ทั้งความผิดนะครับพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งมีอัตราโทษนะครับ25 ปีนะแล้วก็ปรับ 500,000 คุณมัลลิกาบุญมีตระกูลใจร้ายกว่าคนอื่นอีก กะเอาผมตายคาที่ ฟ้องเรียกเงินค่าเสียหายผม20 ล้านบาท ถ้าผมจะไม่ผิดตัวเลขนะครับ แล้วก็ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาผมอีก นี่คือสิ่งที่ผมเจอมา ที่ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะที่ทำเพื่อประชาชน นะครับในเรื่องของหน้ากากอนามัย วันนี้ศาลท่านมีคำพิพากษา นะครับระบุชัดเจนว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์โจทก์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และเป็นรองนายกรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา <coughs> ซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะ ที่ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยสุจริตด้วยความติชมด้วยความเป็นธรรม ประเด็นต่อมา การบริหารจัดการในเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับ มีช่องว่างนะครับในการที่ออก นะครับคำสั่งนะคำสั่ง ที่มีการออกราชกิจจานุเบกษาวันที่ 4 กุมภาพันธ์ฉบับที่ 1นะครับมีผลบังคับใช้วันถัดไป แต่ไม่ได้มีการบอกว่าหน้ากากอนามัยเป็นหน้ากากอะไรบ้าง ต่อมาในวันเดียวกัน วันที่ 4 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกัน มีการออก นะครับระบุชัดเจนว่าหน้ากากอนามัยเป็นหน้ากากแบบผ้าหน้ากาก M95 อะไรต่างๆแต่มีผลบังคับใช้นะครับ2 3 4 5มีผลบังคับใช้วันที่ 20 กุมภาพันธ์2 วันผมจำปีไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันนานแล้วนะซึ่ง ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ ลักลอบขน หรือ นะครับสต็อกสินค้าอะไรแล้วแต่ภายในช่วงระหว่างวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถือว่า ยังไม่มีสิทธิ์ยังไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะต้องยึดราชกิจจานุเบกษาเป็นตัวตั้ง ก็คือต้องนับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ดังนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลาวันที่ 5 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ใครจะทำอะไรก็ได้ในเรื่องของหน้ากากอนามัยใครจะเอาไปขายกักตุนใครจะเอาไปซ่อนไว้สต็อกไว้ นะครับ เพราะว่า ทุกคนรู้แล้วว่ามีการประกาศหน้ากากอนามัยเป็นหน้ากากที่ควบคุมราคาเป็นสินค้าควบคุมเมื่อมีการควบคุมราคาความต้องการของประเทศสูงราคาก็ต้องสูงขึ้นดังนั้นจาก2.50 จึงกลายเป็น15 บาทตั้งแต่13 บาทจนถึง15 บาทถึง20 บาทนะครับต่อชิ้นนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ก็มีการนะครับระบุไว้อย่างชัดเจนว่านอกจากนี้ จำเลย <coughs> ยังได้เสียสละ นะครับเงิน ที่ได้รับบริจาคจากพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศที่เป็นแฟนคลับของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นำเงินนะครับที่ได้รับการบริจาคไปซื้อหน้ากากอนามัยในราคา13 บาท มาแจกคนยากจนนะครับให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ให้กับโรงเรียน นะครับที่ไม่มีหน้ากากอนามัยใช้พร้อมทั้งกับเจลแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของ คุณประโยชน์ที่ผมทำความดีไว้ ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญที่ทำให้ผมรอดคุกรอดตารางมาถึงวันนี้ นะครับนอกจากนี้นะครับ สิ่งที่ผมโดนกล่าวหาต่างๆนานา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่ความการอะไรต่างๆศาลท่านก็วินิจฉัยทุกประเด็นนะครับ ในเรื่องของข้อหาหมิ่นประมาท จึงเป็นการติชมโดยสุจริตนะครับ วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตและก็ เป็นตัวแทนประชาชนในการตรวจสอบการทำงานของเจ้าที่รัฐ จึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทจึงยกฟ้อง ต่อมา ในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 แล้วแต่นะครับ โจทก์คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไม่ใช่เป็นผู้เสียหายนะครับ ที่จะ มาฟ้องร้องในคดีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ดังนั้น โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องพิพากษา ยกฟ้องนะครับเนื่องจากโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องก็คือโจทก์ฟ้องเท็จนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คดีนี้นะครับ เขาก็ต้องสู้อุทธรณ์กันต่อไป นะครับแต่อย่างน้อยสุด เราก็พิสูจน์ได้ศาล นะครับด้วยหลักฐาน นะครับทุกอย่างแม้กระทั่งพยานของโจทก์เองมาเบิกความก็ยังยืนยันว่าหน้ากากอนามัยไม่สามารถซื้อหาซื้อได้ในราคา250มีแต่ราคา10กว่าบาทขึ้นไปนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะ เราใช้ นะครับการรวบรวมพยานหลักฐานที่โจทก์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้มีการไลฟ์สด นะครับ เมื่อวันที่ 29 หรือ 30 เนี่ยผมจำวันไม่ได้แล้ว ที่โรงงานของไทยฮอสพิทอลนะครับ มีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่า โจทก์ได้มีการไลฟ์สดผ่านพรรคประชาธิปัตย์นะ โดยการถ่ายทอดสดของคุณมณิกาบุญมีตระกูลแล้วก็ผ่าน Facebook ของพรรคประชาธิปัตย์ คุณจุรินทร์ยืนยันข้อเท็จจริงว่า หน้ากากอนามัย นะครับมี200 ล้านชิ้น โดยไม่ใช่เป็นวัตถุดิบ มีสต็อก นะครับเพียงพอ 4-5 เดือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรามีสต็อกหน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นนะครับอย่างเพียงพอ แต่ตอนหลังมากลับคำ บอกว่าไม่ใช่เป็นหน้ากากอนามัยแต่เป็นวัตถุดิบที่สามารถผลิตหน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้น พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ความเจ็บปวดในเรื่องของหน้ากากอนามัยในสถานการณ์โควิด พวกเราต้องอย่าลืม นะครับ ต้องอย่าลืมว่าเจลแอลกอฮอล์ จากขวดละ10 บาทกลายเป็นขวดละ200ก็เพราะการบริหารงานของพรรคประชาธิปัตย์โดยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดังนั้น พี่น้องประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าสมควรเลือกพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ในนามของคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องเสียชีวิตจากการที่ไม่มีหน้ากากอนามัยใช้เนื่องจากว่าเป็นโรคนะครับชนิดใหม่ วันนั้นถ้าเรามีหน้ากากอนามัยเพียงพอ มีจำนวนบริษัทนะครับไม่ใช่เพียงแค่11บริษัทแต่มีบริษัทจำนวนหลายร้อยบริษัทที่สามารถผลิตหน้ากากอนามัยได้แต่ทำไมถึงเลือกแค่11บริษัท จนทำให้หน้ากากอนามัยขาดแคลนนะครับนะพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศก็ลองคิดดูสิครับว่า นะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเตือน ให้สังคม ย้อนกลับไปตอนที่เราไม่มีหน้ากากอนามัยใช้ นะครับ4 ปี ในการบริหารจัดการที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ ผู้น้องประชาชน นักการเมืองพวกนี้4 ปีมันยกมือไหว้เรา แม้กระทั่งหมา มันคิดว่าเป็นคน มันก็ยังยกมือไหว้หมา นะครับดังนั้นเนี่ย พวกนักการเมืองพวกนี้4 ปีที่มันมาขอเราขอคะแนนจากเราไปนะครับนะ แม้กระทั่งหมามันยังยกมือไหว้ได้ แม้กระทั่งขอทานมันก็ยังยกมือไหว้ได้ มันก็สามารถเข้าไปกอดได้จับได้ แต่เมื่อมันเป็นสสแล้วนะครับ มันจะไม่ให้เราเนี่ยนะครับเข้าพบมันง่ายๆเราต้องเป็นฝ่ายกราบ วิงวอนขอความเมตตาจากพวกมัน นะครับดังนั้น พวกเราทั้งหมดต้องอย่าลืม เลือกคนดี นะครับมาบริหารบ้านเมือง อย่าเลือกคนที่ไม่มีผลงานมีประวัติด่างพร้อยนะครับอย่างเรื่องหน้ากากอนามัยเรื่องเจลแอลกอฮอล์เรื่องไข่ขึ้นราคานะครับนะ เรื่องแบบนี้ พี่น้องประชาชนลองพิจารณาดูลองตัดสินใจดูนะครับว่าเลือกได้หรือไม่ นะครับ ผมไม่ได้ชี้นำ อันนี้เป็นเรื่องตัวอย่างที่ผมยกให้ดูว่าการต่อสู้คดีกับผมกับคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ผมไม่เคยออกสื่อ คุณจุรินทร์ไปให้สัมภาษณ์ที่หน้าศาลทุกครั้ง นะครับเวลาที่ไปขึ้นศาล ในศาล คุณจุรินทร์นะครับแบบหนึ่ง แต่พอมาหน้าศาล คุณจุรินทร์ใส่ผมช็อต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 เพราะว่ามีสื่ออยู่ในมือบางคน นะครับนะ โดยเฉพาะไทยโพสต์ เวลาเรื่องของพรรครัฐบาล ไทยโพสต์จะเป็นคนโพสต์ทันที เพราะว่าพวกนี้รับใช้นักการเมือง นะผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ข่าวของผมเนี่ย จะถูกไทยโพสต์ นะครับถ้าเกี่ยวข้องกับรัฐบาล นะ ทุกครั้ง ผมจะโดนสื่อพวกนี้ ทำข่าวเนี่ย ในลักษณะที่ทำให้ผมเสียหายนะ แต่ด้วยความที่เราเป็นมืออาชีพ เรามองว่าสื่อก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ที่นำเสนอข่าว ส่วนจะมีความเป็นธรรมกับผมหรือไม่ ผมมองว่า บางครั้ง เหมือนลิ้นกับฟัน มันก็ต้องมีกระทบกันบ้าง แต่สิ่งหนึ่งวันนี้นะครับก็ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชน ที่ลงเสนอข่าวผมยกฟ้อง นะครับผมขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนทุกท่าน หรือทุก ฉบับนะครับที่ลงข่าวผมในสื่อออนไลน์ นะ ก็ต้องขอบคุณ นะครับ ขอบคุณ ท่านสมชัยนะครับ นะท่านสมชัยเนี่ย สุทธิยากร นะครับที่มาเป็นพยานให้ผม นะครับในการยืนยันความจริง ต่อศาลอาญารัชดา ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบ ที่มาเป็นพยานให้ผม <coughs> ในคดีของคุณจุรินทร์ นะครับ ขอบคุณ นะครับ นะ พี่น้องคนกลาง นะครับนะที่มาเป็นพยานให้ผม นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่าน นะแล้วก็ขอบคุณ ทนายสุธีด้วยนะ สุธีพงษ์ชีวิตเจริญ นะครับถือว่าเป็นทนายคู่ใจผมนะ ก็ มาขึ้นศาลเป็นทนายความส่วนตัวให้ผม นะครับนะ รวมทั้งน้องๆที่ออฟฟิศที่สำนักงานของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับที่มาช่วยนะครับ เราก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรา รอดคุกรอดตารางมาถึงวันนี้ แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือผมเชื่อมั่นมาตลอดว่าศาล นะครับ ยังมีความยุติธรรมให้กับพวกเราคนไทยทั้งประเทศ ศาลสถิตยุติธรรมเท่านั้น นะครับที่คนจน ยังสามารถนะครับ นะอย่างไรก็ตามนะครับขอให้เชื่อมั่นว่าศาลสถิตยุติธรรมนะ เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแน่นอน